เอาละครับอยู่ใน construction นะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะเอา ทำภารกิจนะครับผมก็คือเขาให้บอกว่าให้เราปลดล็อกเชือกนะครับผมก็ตามทางเอาพี่หล่อมาปลดล็อกเชือกตรงนี้เลยอ๋อ ก็คือ ล้อมกรงนะครับผมนี่ไม่ให้คนตกลงไปนะครับทุกคนครับ คือบอกคุณภายนอกเนี่ยห้ามเข้ามาเด็ดขาดนะครับทางตรงนี้อันตรายมากๆครับทุกคนครับ นี่ครับมีเว้นอันนี้ไว้นิดนึง อันตรายมากๆนะเนี่ยโอ้โหนี่ครับเรากำลังมาแก้เชือกนะผมนี่โอเค เขาบอกให้เรายกน่าจะปิดข้างบนโอ้โหข้างบนมี โอ้โหให้เรายกอะไรปิดอีกเนี่ยแล้วให้เราโอ้โหให้ผมไปเอาตรงนี้อีก โอ้โหใครแม่งจะไปเอาวะ โอเคครับผมตรงนี้ก็มารีวิวนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำตรงนี้ให้เสร็จนะครับผมแล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีก็โอเคครับ ตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลยนะครับผมก็วิดีโอนี้น่าจะเป็นวิดีโอสุดท้ายนะครับทุกคนครับ บอกให้เราไปเอาอะไรอีกวะเนี่ยโอ้โห มึงเอาบ่อยซะเหลือเกินเนาะ โอเคเป็นวิดีโอสุดท้ายนะครับที่เราจะอยู่กับงานตัวนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวไหนดูที่มันให้เราไปเอาไอ้อะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมเอาเครนไปจอดไว้ก่อนนะมันให้เราไปเอาอะไรวะ เฮ้ยโอ้อยู่ไม่ไกลนี่หว่าโอเค น่าจะขับไปเนาะอยู่ไม่ไกลอ่ะ ปั๊บ คืออะไร มันคืออารุย มันอ๋อน่าจะอยู่ตรงนี้ครับผมโอเคงั้นก็เดี๋ยวผมไปเอารถมาก่อนเอาละเอารถมาก่อนละกันเนาะท่านผู้ชมนะ เอารถกลับมาปุ๊บ โอเค warp นะ warp อย่างเดียวนะ warp อย่างเดียวโอเค ช่วย ตีดีดิ้ง มีตู้ส่งขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะครับผม โอเครู้สึกว่าเราจะต้องวิ่งเข้าไปนะครับทุกคน ผมจะต้องวิ่งเข้าไปใช่ไหมจอดตรงนี้ คือไม่ต้องใช้เครนใช่ไหม เอ็น เปิดนะครับผมเอ้าทำไมมันศูนย์อ่ะ ทำไมมันศูนย์อ่ะเฮ้ย อ๋อแล้ว พี่บอกให้ผมมาเอาตรงนี้ไม่ใช่เหรอแล้วยังไงต่อวะเนี่ยอย่าบอกนะมึงบอกให้กูเอ้ยไม่ใช่เนี่ยมันไม่ได้บอกให้เออว่ะมันบอกให้เทปูนว่ะโอ้โหผมไม่ได้ดูอะไรเลย ไม่ได้เทมันบอกให้เทปูน โอ้นู่นไงข้างบนนู่นไง เทปูนเสร็จก็ ยกเท เดี๋ยวงานสุดท้ายเดี๋ยวเอาสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคไอ้นั่นมันเป็นอันที่แล้วไงที่ mark ที่แล้วโอ้โหเอาออกหน่อยเถอะ มันเป็น mark ที่แล้วไงโอ้โหแม่ เราก็ไม่ได้ดูอะไรเลย เอ้ยอย่าชน จึ๊บเอาละ โอเครถเคนผมว่าโอ้โหวาร์ปผิดอีกโอ้ยเดี๋ยวเอารถปูนไปใส่นะครับทุกคน โอเคโอ้ยเกือบชนเกือบชน อ๋ออันนี้ยังไม่ยกเลยนี่หว่า งานสุดท้ายแล้วงานสุดท้ายแล้ว งานสุดท้ายแล้ว สุดท้ายมาดูกันว่างานเราจะเป็นยังไงครับทุกคนครับ แล้วก็งานหน้า ก็น่าจะเป็นงานของเจนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราจะอยู่เมืองบนอยู่นะครับผม คืออันนี้เป็นเท เป็นเทคานเหรอ เขาเรียกเป็นคานอะไรวะเนี่ย โอ้โหก็จะยกได้เนาะ มันคือคานอะไรอ่ะคานกำแพงเหรอ คือ กำแพงนี่ไม่ใช้การก่ออิฐเหรอ คือใช้การเทอย่างนี้เลยใช่ปะ อาจจะกึดกึดกัดกัดนิดนึงนะครับผมวันนี้คือแบบไม่รู้เป็นไรนะครับอยู่ดีๆมันก็เป็นอ่ะ โอเค เทไปครับผม ปึ๊บโอเค งานสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับงานสุดท้ายแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเทก่อนละกันโอเคเฮ้ยเราเทตรงนี้ถึงเฉยว่ะ ผมตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ถึงนะเนี่ย ถึงเฉยว่ะเอาหมดซะแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาอย่าเปิดไฟดิ โอเค เปิดไหม ถึงปะเนี่ยโอเคถึงเฉยนะนึกว่าจะไม่ถึงไม่ถึงเฉย มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างงี้ลูกแม่ เดี๋ยววิดีโอหน้าพาไปเล่นรถขุดนะครับผม ไม่ได้เล่นรถขุดมาหลายวิดีโอแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรวะคิดถึงรถขุดจังเลยแล้ววันนี้ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห 53% เองอะไรวะเนี่ย หยอดตรงนี้สักหน่อยนึง ปึ๊บหยอดสักหน่อยนะ สักนิดนึงก็ยังดี ดีก็ปล่อยผ่านนะครับผม ปึ๊บ โอ้โหคือมันช้ามากนะครับทุกคนครับ ดูดีกว่ามันจะขยับได้ นะ ไม่รู้ว่ารถจริงมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ โอเคครับผมงานสุดท้ายแล้วครับทุกคนโอเคเพราะฉะนั้นตัดโอเคเรียบร้อยครับผมเทเรียบร้อยเขาบอกว่าให้รอรถออกโอ้โห นี่ผมต้องขยับบ่อยสักแค่ไหนวะเนี่ยลูกพี่เอ้ยอ่ะ มันจะได้ดูไม่น่าเบื่อนะครับทุกคน โอ้โหมึงให้กูยกอันนี้อีก โอ้โห เดี๋ยวเอาเคนใหญ่มายกสักอันหนึ่งก็ได้ อันหนึ่งนะครับผมอันหนึ่งพอนะอันไม่เคนใหญ่หรือเคนเล็กวะเนี่ยอันไม่เคนเล็กนี่หว่า เคนเล็กถึงหรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะถึงอยู่มั้ง ไม่ถึงนี่หว่าโอเคไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวยกให้ดูสักอันหนึ่งนะครับผม โอ้มันเยอะเกิน12อันน่ะมันไม่ทันเวลาหรอกแต่ผมจะตัดนะครับทุกคนนะครับ แล้วก็มันจะมีงานเทปูนด้วย โอเค นี่ปู โอเคครับผมหนึ่งอันเพราะฉะนั้น one two ตัดไม่ตัดมันก็ดูน่าเบื่อกันไปอ่ะเนาะ มา อีกอันนึงอีกอันนี้คืออะไรอีกเนี่ยโอ้โหมา เดี๋ยวเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด มาโอเคเดี๋ยวเอาให้หมดนะครับเอาให้หมดนะครับจะทำอะไรหลายชั้นจังอะลูกพี่เอ้ย มันน่าจะเป็นจุด service จุดทรงจุดซ่อมอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมอ๋อมุงหลังคา โอเคครับผมมุงหลังคากันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นโอเคตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแค่เทปูนนะครับเป็นงานสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมารีวิวนะครับทุกคนนะครับที่นี่ครับมาอันนี้ก็เป็นชั้นหนึ่งนะครับผมเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่ ไว้สูบน้ำนะครับผมไว้ปั่นน้ำนะครับทุกคนโอ้โห สุดยอดเลยว่ะ ไว้ปั่นน้ำอ๋อน้ำจะไหลลงท่อนู่นใช่ไหม นี่ครับมารีวิวกัน น้ำจะไหลลงท่อนี่ครับน้ำจะไหลมาท่อแล้วมารวมกันแล้วก็จะโดนตัวนี้ปั่นแล้วก็จะไหลลงท่อนะครับ เออแต่ก็ได้ดูน้ำดีนะเออเฮ้ยดีว่ะฮะ อ๋อมันจะเกิดพลังงานใช่ไหมได้พลังงานไฟฟ้ามาใช้ใช่ไหม เออเฮ้ยดีเว้ย ผมเดาว่าจะได้พลังงานไฟฟ้ามาใช้นะทุกคนครับ อันนี้เดานะโอเคเดี๋ยวเรา งานสุดท้ายครับ เราก็จะ ปิดจ็อบด้วยการเทปูนนะครับ อาจจะมาเทไม่เสร็จหรอกอาจจะตัดเอานะครับ อาจจะเทไม่เสร็จนะครับผมจะตัดเอา ปึ๊บยกช้าชิบหายมันน่าจะขึ้นแบบปื๊ดปื๊ดเร็วๆกว่านี้เนาะ โอเคท่านผู้ชมเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง แหมโอ้โหเทใกล้ไปก็ไม่ดีนะ มันไม่ถึงนะครับ อ่ะ โอเคเนี่ยไอ้ใกล้ๆเนี่ยไอ้ใกล้ๆเนี่ยไม่ถึงนะใกล้ๆเนี่ยไม่ถึง โอ้ย ใกล้ๆนี้คือไม่ถึงเลยนะครับทุกคน งานต่อไปก็เป็นงานของเจ๊แหละนะครับผมเดี๋ยวเอา JCB กับแคทไปเหมือนเดิมแล้วกันนะครับทุกคนครับ น่าจะเป็น JCB แหละเดี๋ยวดูงานก่อนยังไม่รู้นะครับผม โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยว ทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆแล้วก็ จะตัดนะครับทุกคนครับจะตัดจนตอนเสร็จมาเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับ one two three ตัด ไม่ตัดก็ไม่เสร็จนะครับผมแม่โอ้โหเขาบอกให้เราเอารถออก เยอะมากอะทุกคน <laughs> โอ้โหเคลียร์กันออกไม่หวั่นไม่ไหวเลยมา โอ้โห ต้องออกไปจากตรงนี้ด้วยนะ นี่คือภาพล่าสุดนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามา VS กับภาพตอนที่มาวันแรกกันนะครับทุกคนครับ มีรถอะไรอีกวะเนี่ยรถปูนโอเค ยืนจอดอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้นะต้องออกไปข้างนอกนะ บ้าชะมัดเลย ปึ๊บ แน่นอนว่ารถขุดต้องโดน โอ้เพิ่งได้ขับรถขุดว่ะ แน่นอนครับว่า เดี๋ยวเราจะเอาภาพวันแรกให้ดูด้วยวันนั้นอะนะครับผมนะเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม แม่รถดำคันนี้ดินในนี้ยังอยู่เลยอ่ะ แคทนะครับผมแคทเรามีคันเดียวนะ7 JCB เรามี2คันนะ ปึ๊บเอาออกไป ผมอยากออกแคทเพิ่มอีกอยู่เนี่ยท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวนี้เข้าบ้านนะครับ โอ้โหเล่นกันแบบ ไม่หวั่นไม่ไหวเลยว่ะ เอาแบบเข้าบ้านแล้วก็ เอาเครนออกโอ้โหไม่ออกซะด้วย หิวข้าวอ่ะท่านผู้ชม หิวข้าวแล้วเนี่ย จากนั้นก็เอานี้ออกไปเลยครับผม อุ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วก็คันสุดท้ายก็เป็นรถสปอร์ตนะครับมา เราแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปส่งงานเจนะครับ ขับกลับคืนครับผม เพื่ออะไรวะเนี่ย คือเราจะไม่สามารถเข้าไปได้นะครับทุกคนครับ เราจะไม่สามารถเข้าไปได้เนาะ โอเคสวัสดีครับเจ๊ โอ้โห
Hydropower is one of the
เจ๊งานเยอะกว่าเพื่อนเลยนะเจ๊โอ้โห ผมอยากเข้าไปยังเลยอ่ะโอ้โหแต่มันเข้าไม่ได้นะครับผม โอ้โหแล้วดู โอ้จากเป็นพื้นที่โง่ๆนะครับตอนนี้ไม่โง่แล้วนะครับผม แม่ เฮ้ยเขาเปิด โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกันวันแรกนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เดี๋ยวผมหาภาพวันแรกให้ดูนะ โอ้โหดูดิ ตรงเดียวกันเลยเนี่ยตรงเดียวกันแล้วเดี๋ยวเราเอาเวลาสัก เย็น สว่างสว่าง เดี๋ยวภาพวันแรกให้ดูนะโอเคตัด นี่คือภาพวันแรก นะครับผมนี่คือภาพวันแรกและนี่คือภาพปัจจุบัน เป็นไงโอ้โห เป็นไงความเจริญ นี่คือความเจริญครับทุกคนครับ เห็นไหมเห็นท่อไหม ท่อนี่คือแบบ ต่อเพิ่มมาอีกนะครับผม โอ้โห สุดยอดว่ะ โอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับไป